ในการที่เราจะดาวน์โหลดวุฒิบัตรนะครับ ซึ่งรวมถึงตัววุฒิบัตรฝึกอบรมด้วยนะ ใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่เป็นวุฒิบัตรของทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันจะอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ฝึกอบรม หรือประเมินความรู้ความสามารถ 3 ส่วนนี้จะอยู่ในส่วนของ ออนไลน์ทั้งหมดนะครับ นะให้เราเข้าไปที่ตัวของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ พิมพ์นะครับ www นะครับ .dsd นะครับ .go แล้วก็ .th นะครับ หรือคุณ search กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้นะครับนะ www.dsd.go นะครับ .go นะแล้วก็ .th นะครับ เข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับในเว็บ นะ เว็บของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับนะมันก็จะมี อยู่หลายๆส่วนเนาะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเป็นในหมวดของเราเนี่ยจะอยู่ในหมวดของภาคบริการประชาชน คุณเห็นไหมเขียนว่าบริการประชาชน ตัวนี้ จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ บริการประชาชน พอในส่วนของบริการประชาชนเนี่ยมันก็จะมีฝึกอบรมดิจิตอลนะครับ สมัครฝึกอบรม สมัครทดสอบมาตรฐาน ตรวจสอบการสมัครนะครับ แล้วก็จะมีแถบให้เลื่อนด้านข้าง ลูกศรเลื่อนคุณก็เลื่อนมานะครับ สมัครประเมินนะแล้วก็สุดท้ายไอ้ตรงกลางเนี่ยก่อนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ดาวน์โหลดหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ กดเข้าไปนะครับ ที่ดาวน์โหลดหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ มันจะขึ้นหน้าตาลักษณะนี้ก็คือตัว ของบริการนะครับ ค้นหาวุฒิบัตรการฝึกอบรม ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะมีลักษณะนี้นะครับ หลังจากการฝึกอบรมนะครับ ประมาณ 7 วัน หรือไม่เกิน 15 วันนะครับ ตัว ข้อมูลของเราเนี่ยก็ถูกอัปเดตขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเคยฝึกอบรมที่ไหนก็ตามนะครับ ที่เป็นของกรมพัฒน์เนี่ยมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมด ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมานะ ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมานะครับ นะ อ่ะผมยกตัวอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างของผมเองเลยก็ได้นะครับนะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดให้ใส่เป็นเลขทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนี่ย อย่างไอเนี้ย มันยกตัวอย่างเป็น 02 ใช่ไหมเกิดวันที่ 2 มีนานะครับ ปี 2540 เขาก็ยกตัวอย่างเป็น 02 03 2540 นะผมก็ใส่วันเกิดผมเข้าไปนะครับ กดค้นหาครับ ระบบมันก็จะค้นหาให้ นะรอแป๊บหนึ่งเสร็จแล้ว นะครับ มันก็จะค้นหานะครับอย่างผมเนี่ยก็จะขึ้นชื่อนะครับชื่อนามสกุลทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เราเคยฝึกอบรมมานะครับยกตัวอย่าง อย่างตัวนี้ผม อบรมช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรมระดับหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ย ของ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน2สุพรรณบุรี อันนี้คือล่าสุดนะที่ผมอบรมมาวันที่19เดือน12ปี65คือปีที่แล้วนะครับนะ กดดาวน์โหลดพอกดดาวน์โหลดปุ๊บมันจะขึ้นลักษณะนี้นะครับตัววุฒิบัตรฝึกอบรมที่เราจะได้จะเป็นลักษณะของตรากรมพัฒน์ แบบนี้ก็คือเป็นตาเทวดา3องค์นะสีทองแบบนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อเรานะครับ แล้วก็ สาขาวิชาที่เราฝึกอย่างสาขาที่เราเรียนวันนี้เป็นสาขาอะไรครับ การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน คุณก็จะขึ้นลักษณะนี้ขึ้นมานะครับจำนวน30ชั่วโมงพวกนี้ วุฒิบัตรฝึกอบรมพวกนี้นะครับ เอาไว้ช่วยในเป็นคะแนนในการประเมินได้ ประเมินความรู้ความสามารถ เอานี้เอาไปช่วยได้นะครับอันนี้โอเคโอเคไหม นะครับต่อมา หรือถ้าในกรณีผมสอบมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติผ่านนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาช่างไฟฟ้าระดับที่2นะครับผมทดสอบที่ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน15พระนครศรีอยุธยานะครับนะก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ พอตัวที่เป็น ใบมาตรฐานนะครับมันจะเป็นหนังสือรับรอง ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ นะจะเป็นแบบมท.6 ตัวนี้นะครับมท.6 นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะ ผมแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคนที่จะทดสอบมาตรฐานนะครับรูปถ่ายที่ถ่ายมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งนะครับ แนะนำให้พื้นหลังเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินสีเข้มนะครับเพราะว่ารูปแบบวุฒิบัตรเราปัจจุบันมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถ้าสมมุติว่า เป็นสีขาวแล้วมันจะกลืนกับพื้นหลังมันจะไม่สวยแค่นั้นเองโอเคนะ คราวนี้สมมุติว่าคุณสอบมาตรฐานเสร็จ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นมท.6 ถ้าในกรณีคุณประเมินความรู้ความสามารถผ่านคุณจะได้บัตรมา2ใบ จะมีบัตรแข็งบัตรพก1ใบถูกไหมที่เป็นบัตรพก1ใบอันนั้นเป็นคล12กับแบบคล11ก็คือตัว A4 นี่แหละ นะครับ จะเป็นตัวนี้ หนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะครับตัวนี้ ขึ้นมา เห็นไหมมันจะเขียนว่าแบบคร11แบบคร11นะครับ ถ้าในกรณีคุณประเมินผ่าน คุณจะได้บัตรพก1ใบ ที่เป็นบัตรสี่เหลี่ยม1ใบนะครับ อันนั้นไว้พกเป็นคร12กับตัวนี้คร11ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือรับรองความรู้ความสามารถสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ออกให้ใครก็ออกให้เรานี่แหละ นะครับนะถ้าสมมุติในกรณี คุณสอบระดับ2ผ่าน สมมุติ up skill ตัวเองขึ้นไปนะครับ สมมุติว่าเราสอบระดับ1ผ่านแล้วเนี่ย จะสอบระดับ2ก็สามารถประเมินเป็นระดับ2ได้เลย ไม่ต้องประเมินระดับ1แล้วสำหรับคนที่สมมุติว่าบัตรไฟฟ้าใกล้หมดอายุ คุณก็ไปประเมินระดับ2หรือบัตรแอร์นะครับนะผมว่า อยากได้ของใหม่เงี้ยระดับ2คุณก็ ไปประเมินระดับ2ได้เลย เช่นเดียวกันในกรณีที่เป็นของช่างเชื่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเชื่อม MIG เชื่อมแม็กเชื่อม TIG ต่างๆนะครับ เชื่อมไฟฟ้า พวกนี้ก็ประเมินก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะเดียวกัน นะครับนะอย่างที่บอกนะณปัจจุบันนะครับ ตัวรูปแบบวุฒิบัตรของเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับนะ ทวนให้นะครับ ก็เข้ามาที่ www.dsd.go.th นะครับ เข้ามาที่หมวดบริการประชาชน นะแล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ แค่นี้ นะครับ พิมพ์เลขที่บัตรประชาชน แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ เป็นตัวเลขนะก็กดค้นหาก็จะได้ในรูปแบบของ ประวัติการฝึกอบรมของเราทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมานะครับ ตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมา